สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกเป็นของคุณสิทธีธรนะคะ จากจังหวัดระยองนะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็นแบบ ฟูจินะคะ เป็นแบบกล่องนะคะ1ชิ้น ตัวนี้เป็นปังคู่ยังไม่ได้ตัดนะคะ1ชิ้น คิตตี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบโดนัลดักนะคะ จะมีเป็น bun นะคะไซส์จัมโบ้ นี่นะคะค้ากันไปนะ แล้วก็นี้จะเป็นแบบ bun ลูกโป่งนะคะ2ชิ้น นี่นะคะ แล้วก็ bun พี่จูนนะคะไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะ bun ตรุษจีนนะคะ แล้วก็นี้จะเป็นแบบ bun ยูนิคอร์นด้วยนะคะ ต่อมานะคะเป็นของคุณสุภัตตาจากจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็นแบบแทงเกอร์แท็กนะคะ2ชิ้น หลอดเจลไอบลูมนะคะ1ชิ้น แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแบบอุ้งเท้าแมวด้วยนะคะ อันนี้เป็นของคุณธนโชตนะคะ จากจังหวัดเพชรบูรณ์นะ อย่างแรกนะคะ จะมีเป็นแบบโดนัทคิตตี้สีเขียวนะคะ1ชิ้น แล้วก็นี้จะเป็นแบบ ไอติมนะคะของคาเฟ่นะคะอีก1ชิ้น อันนี้เป็นของคุณซาเลฮาจากจังหวัดนราธิวาสนะคะ จะมีเป็นแบบปังนะคะนี่นะ เป็นของอีลิกนะคะนี่นะคะ1ชิ้น ต่อมานี้เป็นของคุณสายลุงจากจังหวัดพิษณุโลกนะคะ จะมีเป็นแบบตุ๊กตาล้มลุกนะคะ1ชิ้น แล้วก็นี้จะเป็นแบบชินามอนด้วยนะคะ ต่อมานี้เป็นของคุณวรรณกรนะคะ จากกทมนะ ก็ด้านในนะคะจะมีเป็นแบบหมาโพนี่นะคะนี่นะ เยอะมากเลยนะคะ ก็คือหมาโพนี่ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบถุงเท้านะคะ1ชิ้น bun ไม่แท้นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบเลมอนนะคะแฮมเบอร์เกอร์นะคะ เค้กช็อกโกแลตนะคะ เป็นแบบลูกพีชนะคะ แล้วก็เป็นแบบกูเดทามะ bun นะคะแฮมเบอร์เกอร์อีกชิ้น แล้วก็นี้จะเป็นแบบคัพเค้กนะคะ แยมโรนะคะ1ชิ้น ตัวนี้เป็นแบบแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ตัวนี้เป็นขนมปังนะคะ ตัวนี้เป็นแฟตแฟตนะคะ โรซานิโอนะคะ ตัวนี้เป็นหมีเขียว พีชนะคะ เป็นขนมนะคะ มาโพนี่นะคะ2แบบ2ชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบซาลาเปาเต่านะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบแยมโรด้วยนะคะ อันนี้เป็นกล่องแรกนะ อันนี้เป็นของน้องวรรณกรนะคะ เป็นกล่องที่2นะคะ ก็อันนี้จะมีเป็นแบบหมาเป็น หมีนะคะ สีขาว1ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นแบบฟันนะคะ เต่านะคะแพนด้าคลาวตัวนี้เป็นลูน่านะคะ ตัวนี้เป็นม้าโพนี่นะจ๊ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบวัวนะคะ เค้กนะคะ ตัวนี้เป็นฟูจิไอบลูมนะคะ แล้วก็เป็นแบบตัวนี้ แล้วก็จะมีเป็นแบบไอศครีมนะคะ2หน้า2แบบนะคะ ฟูจินะคะ อีกสีแล้วก็นี้เป็นปังกลมนะคะ ตัวนี้เป็นแบบพุดดิ้ง แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบกระต่ายตีแบดด้วยนะคะ ต่อมานี้เป็นของคุณพัชราภานะคะ ก็จะมีเป็นแบบ bun นะคะไซส์จัมโบ้ อันนี้เป็นกล่องแรกนะน้องมี 2 กล่องนะคะ จะมีเป็นแกะอัลปาก้านะคะ 2 ชิ้นกระดูกนะคะ ตัวนี้เป็นกล้วยแล้วก็อันนี้จะเป็นแบบปังแผ่นนะคะนี่นะ แล้วก็เป็นโดนัทคิตตี้แล้วก็เป็นแบบแก้วสีเหลืองนะคะ นี่นะ อันนี้เป็นกล่องแรกนะคะ กล่องที่ 2 ของน้องอันนี้จะเป็นแบบ bun ไซส์ medium ทั้งหมดเลยนะคะ นี่นะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบไอศครีมด้วยนะคะ ต่อมาอันนี้เป็นของคุณนภัสสรจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ จะมีเป็นแบบปังแผ่นไอบลูมนะคะ ก็จะมีเป็นแบบสีเหลืองสีเขียวนะคะ แล้วก็สีขาว 2 ชิ้นนะ ทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ นี่นะ ก็ขอขอบคุณออเดอร์ทั้ง 8 คนมาก ๆ เลยนะคะ